แฟนใหม่ของเขาจะเป็นอย่างไรดราม่าอีกจูบเท้าแฟนเก่าเขาทำไว้ดีหวานจนลืมไม่ลงต่าย ชุติมาตอบสิ่งที่เคยพูดถึงอดีตสามีเขาโกรธเสียใจไหมแฟนใหม่เขาจะทรงไหนต้องแบบไม่เรียบร้อยแต่เรียบร้อยงงปะ ซานิ เอ เอฟ นั่งเมาส์กับต่าย ชุติมาในรายการซานิเบาได้เบาเผยคลิปต่าย ชุติมาย้ำแฟนเก่าเขาทำไว้ดีหวานจนลืมไม่ลงถามถึงกระแสความฮอตใครขอแต่งงานต่ายตอบว่าคนหนึ่งซานิคนคอมเมนต์ชอบคิดว่าเป็นอดีตสามีไม่ใช่ซานิไม่มีทางใช่ไหมไม่มีมั้งหัวเราะ ถามว่าเขาขอคืนดีมีไหมต่ายตอบว่าเป็นแนวชวนไปเที่ยวครอบครัวลูกแต่ไม่น่ามีอะไรเราก็ทำเพื่อลูก ในอดีตเคยถามทำไมจบกันต่ายก็เล่าไปมันไม่น่าจะคุยกันได้แล้วพอวันหนึ่งกลับมาคุยคือยังไงต่ายยอมรับว่าด้วยตัวเองโกรธทั้งให้เร็วมากสิ่งที่เล่าหรือวันนี้มานั่งเล่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เล่าให้ฟังมันเป็นประสบการณ์ของเราเจออะไรมาไม่ได้เล่าด้วยความโกรธแค้นเกลียดเขาหรือเขาไม่ดี วันนั้นที่เราพูดด้วยจบไปแล้วอดีตสามีเขาเห็นที่เราเคยพูดพูดไว้ เขาโกรธไหมเขาเคยน้อยใจเสียใจเขาเคยพูดไหมต่ายกล่าวว่าไม่รู้เขาไม่เคยพูดแต่ลึกๆรู้ว่ารู้สึกยังไงเพราะรู้นิสัย ชอบคนโรแมนติกมากต่ายยอมรับว่าชอบชอบรู้สึกว่าน่ารักดี ถามว่าอะไรที่โดนทำให้แล้วรู้สึกโรแมนติกจังต่ายหัวเราะเขินซานิเร็วต่ายคุยกับมันเยอะให้กูสัมภาษณ์มันต่ายเร็วพูดออกมาจูบเท้าจูบด้าวอยความทนุถนอมไม่ใช่สิบแปดนะทำเอากรี๊ดเขินทั้งรายการซานิถามอีกว่า เราหอมเขากลับไหมต่ายตอบว่าก็แบบลูบหัวแถมเล่าความสุดโรแมนติกข้อความที่เขียนในการ์ดด้วย เรื่องดีๆก็จำต่ายตอบว่าเรื่องแย่ๆลืมเก่งมาก อาจปริแค่ตอนนั้นแต่สุดท้ายกลับมาก็ไม่มีไรแล้วต่ายยอมรับว่าก็ใช่แต่คนบอกแบบนี้มันควายกินหญ้าด้านซานิมองว่าไม่หรอก ถ้าเราจะโกรธหรือยึดติดอะไรนานๆปล่อยวางไม่ได้มันเครียดด้วยซ้ำขณะที่ต่ายกล่าวว่า เราไม่รู้ตัวว่ามันสะสมวันหนึ่งระเบิดเลยชอบเป็นอย่างนี้ไม่โอเคควรจะโกรธก็คุยกันเคลียร์กัน แสดงว่ากับคุณทิมพิธาไม่มีโอกาสคุยอธิบายกันต่ายกล่าวว่า ใช่ใช่เหมือนเขาไม่ได้มารู้เรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเราเราเป็นคนสะสมคนเดียว ถามว่าเขาพยายามให้ครอบครัวกลับมาดีต่ายกล่าวว่า เขาพยายามแต่ตอนนั้นเราไม่เรารู้สึกสุดแล้วกว่าจะมูฟอนสามปีจากนั้นมีแฟนคนเดียวทำให้เราลืมอดีตได้เลยหน้าตาตรงสเปคขาวๆตีๆถามว่ามีดารา direct ไอ จี มาบ้างไหมต่ายเล่าว่าก็มีนะตอบในฐานะเพื่อนร่วมงานซานิ เราก็ถือเป็นคนโสดก็มีสิทธิ์นึกว่าคือเรื่องแปลก ถามว่าเคยไปเดทกับเขาไหมต่ายเผยว่าไม่ได้ไปเดทไปกินข้าวก็ไปหลายๆคนแล้วเคยไปสองคนไหมสองคนก็ไปส่งอะไรอย่างนี้ เมื่อถามว่าตอนนี้ถ้าคนจะเข้ามาต้องแนวไหนต่ายกล่าวว่า มีเวลาถ้าไม่มีเวลาต้องทำให้เรารู้สึกอุ่นใจความใส่ใจยอมรับก็ติดแฟน คนเชียร์ให้กลับมาคืนดีเยอะไหมต่ายตอบว่าเยอะมากเยอะจนคนไม่กล้าเข้ารู้สึกว่าคู่แข่งฉันคือแคนดิเดตนายกคือแบบหยุดค่ะ เมื่อถามว่าสมมติเขามีแฟนแฟนเขาคนต่อไปจะหน้าตาประมาณไหนทรงประมาณไหนต่ายตอบว่าไม่รู้ ต้องเรียบร้อยไหมต่ายกล่าวว่าไม่ยากเหมือนกันต้องแบบไม่เรียบร้อยแต่เรียบร้อยงงปะมีความแบบแก่นสดใสร่าเริงแต่ต้องเรียบร้อยแต่คิดว่าตอนนี้นะคิดว่าเขาไม่น่าจะมีเวลาจากนิสัยด้วยแล้วจากการให้สัมภาษณ์ด้วยคือแบบไม่มีคือเขาจะเลี้ยงลูกเราก็โฟกัสที่ลูก อย่างไรก็ตามประเด็นคลั่งรักจูบเท้าที่ต่ายเล่าในรายการก็มีคอมเมนต์ดราม่าเข้ามาใต้คลิปดังกล่าวด้วย